เรื่องเล่าเคล้าลูกบอล สนับสนุนโดย กิสโม่ แกดเจ็ตไอทีเพื่อชีวิตดีๆ 24 ชั่วโมง
ตำนานแห่งพรีเมียร์ลีก แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เป็นสโมสรฟุตบอลที่มีชื่อเสียงที่สุดทีมหนึ่งของอังกฤษและของโลก แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ก่อตั้งขึ้นในปี 1878 และเติบโตจนกลายเป็นหนึ่งในทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของพรีเมียร์ลีก รากฐานของสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เริ่มต้นขึ้นในปี 1878 ภายใต้ชื่อ Newton Heath LYR Football Club ต่อมาในปี 1902 สโมสรประสบปัญหาทางการเงิน และถูกเปลี่ยนชื่อเป็นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้ทีมก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ช่วงแรกของสโมสรเต็มไปด้วยอุปสรรค แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินและการตกชั้น อย่างไรก็ตาม สโมสรได้พยายามต่อสู้ต่อความยากลำบากนั้น และในที่สุดก็สามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ครั้งแรกในปี 1908 และ FA คัพครั้งแรกในปี 1909 จากนั้นพวกเขาย้ายไปเล่นที่สนามเหย้าแห่งใหม่ โอลด์แทรฟฟอร์ด จากนิวตันฮีท LYR สู่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ช่วงต้นศตวรรษที่ 20 สโมสรต้องเผชิญกับปัญหาการเงินครั้งใหญ่ พวกเขามีหนี้สินมากถึง 2,670 ปอนด์ในยุคสมัยนั้น หรือประมาณ 370,000 ปอนด์ในยุคปัจจุบัน ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเวลาต่อมา ในวันที่ 24 เมษายน 1902 สโมสรได้เปลี่ยนชื่อเป็นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่นำพาพวกเขาสู่ความยิ่งใหญ่จนมาถึงในยุคปัจจุบันนี้ ก้าวแรกสู่ความสำเร็จ และการเติบโตภายใต้การคุมทีมของเออร์เนสต์ แม็กเนล แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ลีกสมัยแรกในปี 1908 ตามมาด้วยชัยชนะใน Charity Shield และ FA Cup ในปีถัดมา ความสำเร็จเหล่านี้ทำให้พวกเขากลายเป็นทีมที่น่าจับตามองในวงการฟุตบอลอังกฤษ จุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในปี 1910 สโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้ย้ายไปยังสนามเหย้าแห่งใหม่ที่ชื่อโอลด์แทรฟฟอร์ด ซึ่งถือว่าเป็นก้าวสำคัญของสโมสร อย่างไรก็ตามพวกเขายังคงต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากอยู่ในช่วงเวลานั้น เจมส์ ดับเบิลยู กิบสันได้เข้ามาสนับสนุนและช่วยเหลือสโมสร ในปี 1931 เจมส์ได้ลงทุนเพื่อกอบกู้วิกฤตทางการเงิน ซึ่งการสนับสนุนของเขามีบทบาทสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการรักษาความมั่นคงของทีม ซึ่งนำทางไปสู่ความสำเร็จในอนาคต เจมส์ ดับเบิลยู กิบสันได้กล่าวว่า
โอลด์แทรฟฟอร์ดคือหัวใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่นี่คือที่ที่สามารถทำความฝันให้กลายเป็นจริง และเหล่าตำนานจะถือกำเนิดขึ้นที่นี่
เรามาฟังตำนานของเซอร์ Matt Busby กันนะครับ เซอร์ Matt Busby คือบุคคลสำคัญที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ในปี 1945 เขาเข้ามาคุมทีมและนำแนวทางใหม่เข้ามาใช้ในการบริหารทีม รวมถึงการให้ความสำคัญกับการพัฒนาผู้เล่นเยาวชน ซึ่งส่งผลให้ทีมประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว บัสบี้มุ่งเน้นสร้างทีมจากผู้เล่นอายุน้อย ก่อให้เกิดกลุ่มนักเตะที่ถูกเรียกว่า Busby Babes ทีมชุดนี้มีอายุเฉลี่ยเพียง 22 ปี แต่สามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ถึง 2 สมัย ในปี 1956 และ 1957 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของยุครุ่งเรืองของสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เหตุโศกนาฏกรรมที่มิวนิกและการกลับมาที่ยิ่งใหญ่ ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 1958 เครื่องบินที่พาทีมกลับมาจากการแข่งขันยูโรเปียนคัพได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี โศกนาฏกรรมครั้งนี้ฆ่าชีวิตผู้เล่น 8 คน และเจ้าหน้าที่ของทีมอีกหลายคน บัสบี้เองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกัน แต่เขากลับมารักษาตัว และสามารถสร้างทีมกลับขึ้นมาใหม่อีกครั้งได้สำเร็จ ด้วยความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่อง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสามารถกลับมาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดอีกครั้งในปี 1965 และ 1967 หลังจากนั้นอีกไม่นานในปี 1968 สโมสรสามารถคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพได้สำเร็จอีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นทีมอังกฤษทีมแรกที่สามารถทำได้ โดยมีเซอร์ Bobby Charlton Denis Law และ George Best เป็นแกนหลักของทีม สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดมันคือบ้านของชาวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด สนามแห่งนี้ได้รับฉายาว่าโรงละครแห่งความฝัน เปิดใช้งานครั้งแรกเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 1910 และนับตั้งแต่นั้นมา สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดได้กลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยช่วงเวลาสำคัญสำคัญของโลกแห่งวงการฟุตบอล เรามาติดตามย้อนรอยประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในยุคทองของป๋าท่าน Sir Alex Ferguson กันนะครับ ในปี 1986 แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้ต้อนรับผู้จัดการทีมคนใหม่ Sir Alex Ferguson และนี่คือจุดเริ่มต้นของยุคที่ยิ่งใหญ่ของป๋า แม้ในช่วงแรก Sir Alex Ferguson จะต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับทีมและสโมสรอยู่หลายปี แต่เฟอร์กูสันก็ไม่เคยยอมแพ้ และในปี 1993 เขาได้นำแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 26 ปี ความสำเร็จครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการครองความยิ่งใหญ่ในวงการฟุตบอลอังกฤษและยุโรปในยุคของป๋าเฟอร์กี้ ตั้งแต่ปี 1992 เป็นต้นมา แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้กลายเป็นทีมที่ครองความยิ่งใหญ่และความสำเร็จในพรีเมียร์ลีก แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมีผู้เล่นระดับโลกอย่างเช่น เอริก คันโตนา รอย คีน ไรอัน กิกส์ พอล สโคล เดวิด เบคแฮม และปีเตอร์ ชไมเคิล ภายใต้การนำทัพของเฟอร์กูสันทำให้ทีมสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ 13 สมัย FA คัพ 5 สมัย ลีกคัพ 4 สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 2 สมัย ในฤดูกาลปี 1998 ถึงปี 1999 ถือเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของป๋าเฟอร์กูสัน แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกลายเป็นทีมแรกของอังกฤษที่สามารถคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ พวกเขาสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยคะแนนสูงสุด 79 แต้ม คว้าแชมป์ FA คัพจากการเอาชนะนิวคาสเซิล และคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจากชัยชนะสุดดราม่าเหนือบาเยิร์นมิวนิก เรามาดูความท้าทายบทใหม่ หลังจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือลงในปี 2013 สโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังเผชิญกับความท้าทายในการเปลี่ยนผ่านยุคสมัย มีผู้จัดการทีมหลายคนได้เข้ามารับช่วงต่อ แต่ไม่มีใครสามารถนำทีมกลับไปสู่ความยิ่งใหญ่แบบเดิมได้อย่างสมบูรณ์อีกครั้ง ในช่วงปี 2016 ถึง 2018 ยอดกุนซืออย่างโจเซ่ มูรินโญ่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกและลีกคัพได้ แต่ทีมก็ยังคงขาดเสถียรภาพอยู่ ในฤดูกาลต่อมาได้มีความพยายามที่จะสร้างทีมกลับขึ้นมาใหม่ ภายใต้การนำทีมของโอเลกุนนาโซชา แม้ว่าโซชาจะสามารถพาทีมจบอันดับรองแชมป์พรีเมียร์ลีกและเข้าชิงยูโรปาลีกได้ แต่ก็ยังไม่สามารถเก็บถ้วยแชมป์ใหญ่ติดมือมาได้ ณ ปัจจุบันทางสโมสรได้แต่งตั้งรูเบน อโมริม เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ อโมริมชื่นชอบการใช้ระบบการเล่นแบบ 3-4-3 เน้นเกมรุกที่รวดเร็ว และการป้องกันที่แข็งแกร่ง เขายังมีความสามารถในการพัฒนานักเตะชุดเยาวชนอีกด้วย ซึ่งเหล่าสาวกและแฟนบอลของทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดหวังว่าอโมริม จะสามารถนำทีมกลับมาสู่ความสำเร็จในอนาคตอันใกล้นี้ ในส่วนบทสรุป สโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไม่ใช่แค่ทีมฟุตบอล แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้และการสร้างประวัติศาสตร์ สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดยังคงเป็นโรงละครแห่งความฝันที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของชัยชนะ ความสูญเสีย และการรอคอยการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ สโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะยังคงเป็นตำนานของวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไป ฉายาปีศาจแดง ฉายานี้เริ่มใช้ตั้งแต่ยุค 1960 เพื่อสื่อถึงความดุดัน และสไตล์การเล่นที่ดุเดือดของทีม ความหมายของเฟอร์กี้ไทม์คือในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมักจะทำประตูสำคัญได้บ่อยครั้งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ โดยเฉพาะในเกมที่กำลังสูสี หรือกำลังจะเสมอ หรือตามหลังคู่แข่ง และสุดท้ายทีมมักจะทำประตูหรือพลิกสถานการณ์ และกลับมาชนะได้ในช่วงท้ายเกม
เรื่องเล่าเคล้าลูกบอล สนับสนุนโดย Gizmo Gadget IT เพื่อชีวิตดีๆ 24 ชั่วโมง